ตอนที่ผมต้องนำแบรนด์โมโม่เปิดครั้งแรกนะครับ มีคนอื่นเหมือนกันที่อยากพยายามติดต่อเข้าไปกับทางญี่ปุ่น นำเสนอว่าเขามีธุรกิจใหญ่โตแค่ไหน โชว์ความว่าอนาคตมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมเนี่ยตอนนั้นเรามีความมุ่งมั่นเป็นหลัก ผมต้องบินไปญี่ปุ่น ต้องบินไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง ต้องไปเรียนแม้กระทั่งการเก็บโต๊ะ การรับลูกค้า การกวาดพื้น ตอนนั้นสิ่งที่ผมไม่ต้องทำก็คือขัดห้องน้ำ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยร้านเขามีห้องน้ำ แต่ของเราไม่มีโชคดีมาก สวัสดีครับ เอ สุรเวช เตลานนะครับ และนี่คือเรื่องราวของผมและ Mo-Mo-Paradise ครับ ถ้าถามว่าความซึมซับญี่ปุ่นเนี่ย เจนผมยุคผมเนี่ยเราก็เติบโตกับอะไรที่มันเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้ว ทั้งหนังสือการ์ตูน ทั้งวิดีโอเกม ทั้งหนังต่างๆเลย คือเริ่มต้นเลยนะครับ จริงๆก็ยังไม่มีความคิดที่จะเปิดร้านเป็นของตัวเอง ที่ผ่านมาเนี่ยได้ช่วยที่บ้านทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการทำขนมส่งออกไปต่างประเทศ แล้วก็ได้มีโอกาสไปเรื่องธุรกิจเนี่ยครับที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกเราก็มีความ challenge ในตัวเอง อยากท้าทาย อยากจะได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือได้ทำธุรกิจใหม่ๆ ที่เป็นการเริ่มต้นด้วยเราเอง ก็มีโอกาสได้ไปเจอกับร้าน Mo-Mo-Paradise ที่ญี่ปุ่นเข้าตอนนั้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าร้านนี้มันเป็นร้านที่แบบว่ามีรูปแบบมาตรฐานที่ดี ผมมีความรู้สึกว่านี่คือร้านที่เขาทำอาหารชาบูและสุกี้เนี่ยที่มีคุณภาพระดับสูงได้ในราคาที่จับต้องได้ แล้วก็จับลูกค้ากลุ่มกลางนะครับ ไม่ได้จับระดับพรีเมียมจนเกินไป ด้วยคอนเซปต์ของเขาต่างๆเนี่ยมันน่าจะสามารถนำมาเมืองไทย แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ชอบทานชาบูสุกี้สไตล์ญี่ปุ่น คือผมชอบอาหารญี่ปุ่นประเภทอื่น แต่ชาบูสุกี้สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนั้นผมยังไม่ get วิธีการทานของเขา จนเพื่อนผมเนี่ยสอนวิธีการทานที่ถูกต้อง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้ผมเริ่ม get แล้วก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อวิธีการทานสไตล์ญี่ปุ่นมันแตกต่างกัน ก็เลยรู้สึกว่าผมสามารถนำให้คนไทยเนี่ยเข้าใจได้ถึงวิธีการทานที่ถูกต้องเนี่ย คนไทยก็น่าจะชอบชาบูสุกี้สไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกับผมได้ครับ คือตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าตลาดชาบูสุกี้ในเมืองไทยที่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ย มีน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย คือจะมีแค่เป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่เมืองไทยเนี่ยทำขึ้นมาเอง ตอนที่พยายามติดต่อที่จะเข้ามาเปิดที่เมืองไทย ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ดีของผมที่สามารถลิงก์ไปถึงกับเจ้าของได้ แล้วก็เชิญเจ้าของมาเมืองไทย ตอนนั้นผมก็พยายามเต็มที่ในการโชว์ passion ที่ทำให้เขารู้สึกว่าผมนี่คือ partner ที่ใช่เนี่ยก็คือคำที่ว่าผมอยากจะเอาชาบูสุกี้สไตล์ญี่ปุ่นแท้มาเปิดที่เมืองไทย โดยที่ผมจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรให้เป็นสไตล์ไทยเลย แต่ผมจะนำความเป็นญี่ปุ่นของเขาเนี่ยมาสื่อสารกับคนไทย เพื่อที่จะทำให้ร้านนี้เป็นร้านที่คนไทยชอบเหมือนกับที่ผมชอบ ผมบอกได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนอื่นเหมือนกันที่อยากพยายามติดต่อเข้าไป เท่าที่ทราบทีหลังก็คือคนอื่นๆเนี่ยเขาพยายามจะ นำเสนอว่าเขามีธุรกิจใหญ่โตแค่ไหน เขามีเงินมากแค่ไหน เขาจะสามารถขยายสาขาหรือเปิดกิจการได้มากแค่ไหน แต่สำหรับผมสิ่งที่โชว์เขาไปคือเรื่องของความมุ่งมั่นและความตั้งใจมากกว่า แล้วเขาก็คงเชื่อมั่นว่าถ้าผมมีความมุ่งมั่นอย่างนี้จริง ผมได้ทำแบรนด์เขานำมาเปิดที่เมืองไทยได้เป็นอย่างดีครับ ตอนที่ผมต้องนำแบรนด์โมโม่มาเปิดครั้งแรกนะครับ ผมต้องบินไปญี่ปุ่น ต้องบินไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง ต้องไปเรียนแม้กระทั่งการเก็บโต๊ะ การรับลูกค้า การกวาดพื้น ผมต้องเรียนรู้ทุกอย่าง ตอนนั้นสิ่งที่ผมไม่ต้องทำก็คือขัดห้องน้ำ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยร้านเขามีห้องน้ำ แต่ของเราไม่มีโชคดีมาก ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่พยายามผลักดันให้มีการทานสุกี้ยากิน้ำดำเนี่ยครับคู่กับไข่ดิบ เพราะว่าตอนนั้นร้านชาบูสุกี้สไตล์ญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย ถ้าเขาเสิร์ฟคนญี่ปุ่นเขาจะให้ทานไข่ดิบ แต่ถ้าเกิดเขาเสิร์ฟคนไทยเนี่ยเขาจะเอาไข่ลงไปผัดในหม้อเพื่อทำให้มันสุกก่อน ในช่วงแรกจะมีปัญหามากเหมือนกันที่ลูกค้าจะไม่ทราบว่า ชาบูคืออะไรสุกี้คืออะไร เขาก็จะบอกว่าชาบูเนี่ยคือน้ำดำ สุกี้เนี่ยคือน้ำใส เพราะสิ่งที่เรารับทราบกันมาแต่ไหนแต่ไรก็คือสุกี้มันต้องเป็นน้ำใสๆ แต่จริงๆถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยชาบูเป็นต้องน้ำใสสุกี้ยากิต้องเป็นน้ำสีดำแล้วก็เป็นน้ำคลุกคลิกทานคู่กับไข่ จริงแล้วเนี่ยร้าน Mo_Mo-Paradise ที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่ร้านที่แบบว่าดังมากหรือไม่ใช่ร้านที่แบบมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศขนาดนั้น แต่เขาเป็นร้านที่เป็นโตเกียว base คือเป็นร้านของคนโตเกียวที่มีประมาณสัก30 กว่าสาขาตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นที่นำมาเปิดเนี่ยต้องบอกว่าได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างโอเคตั้งแต่ครั้งแรกเลย แต่อาจจะไม่มีคนมาต่อคิวเยอะเท่าปัจจุบัน แต่มีลูกค้าแวะเวียนมาหาเราสม่ำเสมอบอกปากต่อปาก ต้องบอกว่าผมไม่เคยเน้นการตลาดเลย ผมพยายามตั้งใจทำร้านให้ดีที่สุด แล้วก็นำเสนอความเป็นญี่ปุ่นที่ถูกต้อง คนอาจจะยังรู้จักผมไม่เยอะเพราะเราไม่เคยทำการตลาด แต่ว่าเราจะให้คน เขาค่อยๆทยอยเข้ามาหาเราเอง เพราะผมเชื่อในเรื่องของการเติบโตแบบอย่างแข็งแรงโดยค่อยเป็นค่อยไปแล้วยั่งยืนมากกว่า จุดมุ่งหมายหนึ่งที่ผมตั้งใจไว้ตอนนั้นก็คือตั้งใจว่าถ้าวันหนึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าคนไทยนึกถึงชาบูสุกี้สไตล์ญี่ปุ่น อยากให้นึกถึงร้าน Mo_Mo-Paradise มาเป็นอันดับหนึ่ง เขาอาจจะมาทานหรือไม่มาทานก็ได้ ความชอบอาจจะชอบหรือไม่ชอบแตกต่างกันไป แต่ว่าเขาต้องทราบว่าอันนี้คือแบรนด์ที่มันเป็นร้านชาบูสุกี้สไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดนึกถึงคำว่าชาบูชาบูและสุกี้ยากิสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยก็มักจะนึกถึง Mo_Mo-Paradise ความเป็นตัวตนของผมไปอยู่ในร้าน Mo_Mo-Paradise ต่อให้ร้าน Mo_Mo-Paradise เนี่ยเป็นแฟรนไชส์มาจากประเทศญี่ปุ่น แต่ character เนี่ยมันกลับกลายเป็นมีความใกล้เคียงกับตัวผม เคยมีการทำ research ว่าคนเนี่ยมองเห็นภาพว่าร้าน Mo_Mo-Paradise เนี่ยเป็นยังไง คำตอบคือผู้ชายอายุประมาณ 30 กว่าๆถึง 40 นะครับ เป็นคนขี้เล่น เป็นคนจริงใจ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า มุ่งมั่นตั้งใจอย่างจริงๆ ซึ่งมันก็เป็นภาพที่เป็นภาพใกล้เคียงกับตัวผม ซึ่งผมว่าตรงนี้มันเป็นส่วนสำคัญมากครับที่การทำธุรกิจแต่ละคนควรจะแบบนำความเป็นตัวตนของเราเองเนี่ยส่งให้กับลูกค้าให้ถึงให้ได้ ผมเป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็ลงงานจริง ลง detail กับงานจริงแทบจะทุกคนทุกฝ่ายในบริษัทเนี่ยต้องมานั่งประชุมกับผม ในขณะที่ผมก็มีเวลาให้กับครอบครัวอย่างเต็มที่ ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้เหนื่อยกับการใช้ชีวิตกับการทำงาน ยังพร้อมที่จะทำอะไรใหม่ๆเรื่อยๆ สิ่งที่ผมตั้งมั่นและตั้งใจมากที่สุดก็คือการส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า เพราะผมเชื่อว่าการที่ลูกค้าออกมาใช้บริการร้านอาหารเนี่ยเขาตั้งใจมาไม่ใช่แค่มาทานอาหารอย่างเดียว แต่เขาตั้งใจมารับความรู้สึกรับประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการทานอาหารนอกบ้าน การเริ่มทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง แล้วก็ต้องเข้าใจมันจริงๆ และลงลึกกับมัน การทำร้านอาหารเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะชอบเข้าใจผิด บางคนบอกว่าฉันทำอาหารอร่อย ฉันก็จะเปิดร้านอาหารได้ แต่จริงๆไม่ใช่ ร้านอาหารหนึ่งร้านเนี่ยผมว่ามันเหมือนกับการบริหารหนึ่งองค์กรเล็กๆเลย ถ้าคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาต้องเป็นทั้งผู้จัดการร้าน HR จัดซื้อเขาต้องทำได้หมด เขาต้องเข้าใจหมดทุกอย่าง แล้วต้องสนุกกับมันจริงๆ เพราะถ้าไม่สนุกกับมันจริงๆเนี่ยเราจะรู้สึกแบบว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ แล้วฉันก็จะไม่มีความสุข สำหรับ Mo_Mo-Paradise นะครับผมก็ยังมีแผนในการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้การที่ลูกค้าต่อคิวมากๆเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่การดี เพราะว่าบางทีลูกค้าก็อาจจะเบื่อนั้นผมอยากจะเปิดสาขาเพิ่มแน่นอน เราก็จะมีร้านสาขาแรกที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สาขาเซ็นทรัลชลบุรีเป็นครั้งแรก จริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ย เราก็มีการ challenge ตัวเองมาตลอด การทำ Mo_Mo-Paradise สำเร็จ แล้วก็ไปเปิดร้านนาเบโซพรีเมียมขึ้นมานะครับ เป็นร้านชาบูระดับ high-end มีการทำร้าน Mo-Mo-Paradise Go ขึ้นมา รวมถึงมีการนำแบรนด์ใหม่เข้ามาเปิด เช่นแบรนด์ไก่ทอดจากประเทศเกาหลีมาเปิดที่เมืองไทยนะครับ ชื่อร้านกอจักต๊อกบกกีชิคเก้นนะครับ และล่าสุดนะครับชื่อร้าน กิวคัตสึเกียวโตคัตสึกิวนะครับ ซึ่งเป็นการทานกิวคัตสึเป็นเนื้อทอดสไตล์ญี่ปุ่น ผมไม่ได้มีแบบว่าเป็น นักธุรกิจชื่อดังคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยครับ role model ของผมก็อาจจะเป็นที่บ้านที่ปลูกฝังเรื่องการทำงานมา หรือพี่ๆที่รู้จักกันที่เขาเป็นนักธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อน แล้วผมก็พยายามที่จะแบบว่าเรียนรู้และนำมาปรับใช้ในการใช้ชีวิตของผมในการทำธุรกิจของผมมากกว่า ผมไม่ใช่นักธุรกิจที่แบบว่ามีคนนู้นคนนี้มาคอยทำงานให้ ผมจะไม่ใช่ผู้บริหารที่นั่งอยู่ on top แต่ผมจะเป็นผู้บริหารที่อยู่ข้างใต้สุด และจะพยายามผลักดันทุกคนให้ไปข้างหน้าด้วยกัน ให้เกิดองค์กรที่สมบูรณ์แบบขึ้นมา ทุกอย่างต้องถูกเดินไปได้อย่างสมบูรณ์ทำแบรนด์ใหม่ก็ต้องสมบูรณ์ทำสิ่งเดิมก็ต้องสมบูรณ์ แล้วก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นไปด้วยกัน